สวัสดีครับ รายการทอล์คกับเที่ยวสัปดาห์นี้ เราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เสนอเป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ อุดมไปด้วยป่าหลายชนิดและสัตว์ป่าหายาก นอกจากนี้ยังมีทุ่งหญ้า ทุ่งกระมัง ที่เป็นทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ เป็นแหล่งอาหารขนาดใหญ่ของสัตว์ป่า ซึ่งวันนี้เราจะไปพูดคุยกับคุณวิชานนท์แสนผาลา หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว จะมาเล่าให้พวกเราฟังถึงความสำคัญของพื้นที่นี้กันครับ สวัสดีครับหัวหน้าครับ ขอให้หัวหน้าแนะนำตัวด้วยครับ
ครับผมผมวิชานนท์แสนผาลาครับนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ
หัวหน้าครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวที่กำลังถูกเสนอให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน มีความโดดเด่นอย่างไรบ้างครับ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวกับอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับ ได้รับ การความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีนะครับให้เสนอเป็นอุทยาน มรดกแห่งอาเซียนนะครับเมื่อปีงบปีงบประมาณที่ผ่านมาคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็ ด้วยความที่ พื้นที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวตั้งอยู่ในกลุ่มป่าภูเขียวน้ำหนาว มีอาณาเขตต่อเนื่องกันกับพื้นที่ป่าอนุรักษ์แห่งอื่นๆนะครับก็หลายแห่งพื้นที่รวมๆกันแล้วก็ประมาณสามล้านกว่าไร่ แล้วก็ด้วยความโดดเด่น ในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของ ทรัพยากรในพื้นที่นะครับก็ น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ ทางกรมอุทยานได้เสนอเพื่อประกาศเป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียน ในส่วนของพันธุ์พืชนะครับ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเนี่ยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ป่าดงดิบเขานะครับเพราะนั้นทำให้มีพันธุ์พืชที่สำคัญ แล้วก็หายากเนี่ยกระจายอยู่ในพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างเช่นเป็นพันธุ์ไม้ที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจแล้วก็มีการถูกคุกคามค่อนข้างเยอะก็อย่างเช่นไม้กฤษณานะครับแล้วก็ พันธุ์ไม้หายากอื่นๆเช่นจำปีสีเมืองไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นพืชเฉพาะถิ่นที่พบ เฉพาะในประเทศไทยนะครับแล้วก็ ในส่วนของสัตว์ป่า เรามีสัตว์ป่า ที่โดดเด่นแล้วก็เป็นจุดดึงดูดนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวก็คือมีเนื้อทรายซึ่ง เป็น ผลจากการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระราชินีในรัชกาลที่ เก้านะครับได้เสด็จมาทรงปล่อย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับจนกระทั่งมีการ ขยายจำนวนประชากรนะครับขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยมีเป็นจำนวนไม่น้อยกว่าสองร้อยตัวนะครับแล้วก็มีสัตว์ป่าที่สำคัญนะครับแล้วก็เคยเป็น แหล่งอาศัยของกระซู่นะครับซึ่งถือว่าเป็นสัตว์ป่าสงวนที่ แทบจะไม่มีโอกาสพบแล้วในประเทศไทยในปัจจุบัน
อืม ครับครับครับ หัวหน้าครับคาดว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจะได้รับรองให้เป็นมรดกแห่งอาเซียนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ครับ
ในการในการประเมิน พื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับเป็น อุทยานมรดกแห่งอาเซียนนะครับก็ในห้วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับทางคณะกรรมการเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมพื้นที่แล้วก็ประเมิน ความเหมาะสมต่างๆนะครับทางด้าน ชีวภาพนะครับทางด้านความหลากหลายทางนิเวศแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่นะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการสรุปผลในการประกาศเป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนเนี่ยก็คาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
ครับ หัวหน้าครับเมื่อได้รับการรับรองให้เป็นอุทยานมรดกแห่งอาเซียนแล้วนะครับประชาชนที่สนใจที่อยากเข้าไปท่องเที่ยวเนี่ยหรือเข้าไปศึกษาธรรมชาติต้องทำอย่างไรบ้างครับ
จริงๆพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับโดยเจตนารมณ์ในการประกาศเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ประกาศเพื่อให้เป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยของสัตว์ป่า แต่ในเรื่องการบริหารจัดการนะครับเรามีพื้นที่สำหรับเป็นพื้นที่ศึกษาธรรมชาติครับอย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ทุ่งกระมัง เรามีพื้นที่สำหรับกางเต็นท์นะครับ ในการเข้ามาเที่ยวชมศึกษาธรรมชาตินะครับ ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับการเข้ามาท่องเที่ยว แบบไปกลับสามารถที่จะติดต่อที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวได้โดยตรงครับแต่ถ้าเป็นการเข้ามา เพื่อ พักค้างแรมครับเรามีพื้นที่ลานกางเต็นท์จากทางสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าหรือไม่ก็สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมานะครับแต่หากเป็นการเข้ามาเพื่อใช้สถานที่ในการจัดกิจกรรมนะครับอย่างเช่นค่ายเยาวชนนะครับจะต้อง ขออนุญาต ที่สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าที่กรมอุทยานนะครับ ซึ่ง ในการมาพักหรือว่าใช้ที่นะครับจะต้องติดต่อประสานงานล่วงหน้าอย่างน้อยสามสิบวันนะครับ
และวันนี้นะครับเราก็ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวในด้านต่างๆกันแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณหัวหน้าด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับหัวหน้าครับ
ดีครับผม
ท่านคงได้ทราบกันไปแล้วนะครับว่าความสำคัญความหลากหลายทางชีวภาพของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวเป็นอย่างไร การพาไปเยี่ยมชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติทุ่งกระมัง การได้รับประโยชน์ของชุมชนท้องถิ่นด้านการท่องเที่ยว การสร้างเครือข่ายกับประชาชน ลดการพึ่งพิงป่า หลังจากนี้เราต้องมาติดตามกันว่า เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว จะได้ขึ้นทะเบียนเป็นอุทยานแห่งอาเซียนเมื่อใด สัปดาห์นี้รายการทอล์คกับเที่ยว คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ และสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของเราได้ที่ด้านล่างแห่งนี้นะครับ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ